ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมจ้าจาก Channel Exotic Reals นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวงูนะครับ ซึ่งเป็นงูเห่านะครับ แต่เป็นงูเห่าที่ผมยังไม่เคยรีวิวในช่องของผมเลยนะครับ ก็ผมก็จะยกตัวอย่างงูเห่าที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ในช่องของผมก็มีงูเห่าไทย งูเห่าด่างพ่นพิษนะครับ งูเห่า พ่นพิษสยามสีดำนะครับ แต่สำหรับที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็คืองูเห่าสุพรรณนะครับ หรือว่างูเห่าสีนวลนั่นเอง ก็งูเห่าสุพรรณหรือว่างูเห่าสีนวลนะครับ ก็เป็นอีกงูเห่าอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีลักษณะสีสันที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็ชื่นชอบงูเห่าชนิดนี้นะครับ เนื่องจากลักษณะสีสันของเขาเนี่ยที่มีลักษณะเป็นสีขาวนวลนะครับ ก็พูดมาขนาดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมงูเห่าสีนวลหรือว่างูเห่าสุพรรณกันดีกว่านะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับ Channel ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเอง ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมงูเห่าสุพรรณหรือว่างูเห่าสีนวลกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ
ครับก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปดูเจ้างูเห่าสีนวลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงูเห่าไทยกันก่อนนะครับ เราจะให้เปรียบเทียบความแตกต่างนะครับ ก็อันนี้เป็นกล่องลูกงูเห่าไทยนะครับ มีอยู่หนึ่งตัวไปซ่อนอยู่ใต้กระดาษ เพิ่งจับได้มาเมื่อเช้านะครับ ก็เลยเป็นแบบว่าจุดกำเนิดในการเกิดคลิปนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับงูเห่าไทยนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเขาจะมีดอกเบี้ยนะครับ ไม่ไม่ใช่ดอกเบี้ย แม่เบี้ยเออสำหรับงูเห่าไทยนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่ามีแม่เบี้ยนะครับ เป็นรูปตัวโอนะครับ ก็อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ที่ ใช้จำแนกนะครับ ในการจำแนกว่าอันไหนเป็นงูเห่าไทย อันไหนเป็นงูเห่าพ่นพิษ แล้วก็อันไหนเป็นงูเห่าที่เราจะมารีวิวในวันนี้ครับ ก็คืองูเห่าสีนวลนะครับ โอเค ตัวนี้ค่อนข้างผอมไปหน่อย อันนี้ผมกำลังกระตุ้นนะครับ ให้เขาแผ่แม่เบี้ยนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆ แต่ก็คือตรงนี้ก็เห็นแล้ว แต่ว่าอยากให้เห็นชัดๆไง เนี่ย เห็นไหม มัน มันต้องแผ่แม่เบี้ยแล้วมันจะเห็นตัวโอชัดเจนนะครับ โอเค ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ้างูเห่าสีนวลตัวแรกกันเลยนะครับ ว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงูเห่าสีนวลนะครับ ก็ นี่ครับ ลักษณะสีสันของเขานะครับ ก็จะเป็นสีแบบออกขาวๆเหลืองๆนะครับ สีนวลๆนะครับ นี่เป็นแม่เบี้ยของเขานะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าไม่มีตัวโอนะครับ แล้วก็มีลักษณะสีที่เป็นสีขาวอย่างนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่าใช่งูเผือกหรือเปล่านะครับ ก็งูเห่าสีนวลนะครับ ไม่ใช่งูเผือกนะครับ เพราะถ้าเป็นงูเผือกจะมีดวงตาสีแดงนะครับ แต่ก็มีนะครับงูสีนวลที่เป็นสีนวลเผือกนะครับ จะเป็น สีตาสีแดงนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะฮะ ครับสำหรับงูเห่าชนิดนี้นะครับ ก็จะเจอได้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เพราะเขามีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่า งูเห่าสุพรรณนะครับ แล้วก็งูเห่าสีนวลนะครับ ก็ตอนนี้กำลังเพิ่งแบบกำลังเริ่มลอกคราบนะครับ ก็จะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตรงมันจะมีคราบติดอยู่ตรง หลังคอนะครับ จากการสังเกต จริงๆถ้าเป็นงูที่ไม่มีพิษเนี่ยผมช่วยเขาลอกคราบไปแล้ว แต่อันนี้แบบเสียวมือ เผื่อเขาแว้งมากัดนะครับ ก็ เลี้ยงงูพวกนี้ก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะกัดเราได้ทุกเมื่อนะครับ เราก็ต้องระมัดระวังไม่ใช่ทำใจดิ ต้องระมัดระวัง ต้องป้องกันตัวเองนะครับ ห้ามทำอะไรที่มันเสี่ยงๆนะครับ ถึงแม้เขาจะอย่างตัวเนี้ยจะนิสัยค่อนข้างดี แต่เราก็จะไว้ใจเขาตลอดเวลาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาก็ยังมีความเป็นงูอยู่ เราต้องเซฟตัวเองนะครับ ก็เลี้ยงไว้ดูศึกษาพฤติกรรมเพื่อความสวยงามนะครับ อันนี้คือผมพยายามที่จะกระตุ้นพฤติกรรมนะครับ ให้เขาขู่นะครับ คืออันนี้เป็นงูเลี้ยงนะครับ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมที่แบบว่าดุร้ายจะลดลงไปนะครับ ก็จะมีความที่แบบว่า นิสัยดีขึ้นมานะครับ คือถ้าเป็นงูป่าเนี่ย ถ้าเราไปแหย่เขาแบบนี้เราโดนละ แต่ก็นั่นแหละครับ ถึงจะเป็นงูเลี้ยงนะครับ เราก็ไม่ควรที่จะประมาทนะครับ ดูสีของเขาสวยงามมาก อันนี้เป็นคราบ คือเขายังลอกคราบไม่หมด แต่ผมก็เลือกถ่ายวันผิดเนาะ ถ่ายวันที่เขาลอกคราบพอดีเลย โอเค ก็สำหรับงูเห่าสีนวลนะครับ ก็เหมือนงูเห่าไทยนะครับ ในเรื่องของพิษนะครับ ในเรื่องของการกินนะครับ งูเห่าไทยส่วนใหญ่นะครับ จะเหมือนกันทุกอย่าง ในเรื่องของการกินนะครับ คืองูเห่าเนี่ยมันเป็นงูที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการกินง่ายนะครับ ก็จะกินพวกหนู กินหนูได้ กินลูกเจี๊ยบได้ ในกรณีการเอามาเลี้ยงนะ ผมก็จะให้ขาลูกเจี๊ยบนะครับ บางทีถ้าตัวเล็กๆให้ขาลูกเจี๊ยบ ตัวใหญ่ก็ให้ลูกเจี๊ยบทั้งตัวนะครับ วางไว้เฉยๆนะครับ เขาจะกินของเขาเอง ครับ งูเห่าเป็นงูที่ค่อนข้างกินง่ายนะครับ เท่าที่ผมเลี้ยงมาจริงๆเลยนะ ทั้งหมดเลยนะ งูเห่ากินง่ายสุดละ นะ แล้วก็ถ้าเป็นตามธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า เขียด กบ อันนี้เขากินได้ แต่ผม มันน่าจะมีอีกนะ แต่ผมลืม ค่อนข้างลืม คือเขากินได้หลากหลายมากนะครับ สำหรับงูเห่านะครับ บางทีกินงูด้วยกันเองก็มี ผมเคยเลี้ยงไว้แล้วมันกินตัวเล็กอะ่ะ ผมก็เลยจะจับแยก ตอนแรกผมเลี้ยงรวมกับตัวใหญ่อีกตัวหนึ่ง ผมกลัวมันแบบมันทำร้ายกันนะครับ ก็ อีกตัวใหญ่อยู่อีกกล่องหนึ่ง เดี๋ยวผมเก็บตัวนี้เสร็จ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวใหญ่ตัวต่อไปนะครับ ว่าจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างที่จะดุร้ายหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เช็คอารมณ์เขาก่อนนะครับ ว่าสามารถจะ เอาออกมานอกกล่องได้หรือเปล่า พอดีว่าผมก็ถ่ายมือนึง แล้วก็เล่นกับงูมือนึง มันก็จะอันตรายเกินไปนะครับ ถ้า เอาออกมาข้างนอกเดี๋ยว รอดูอารมณ์เขาก่อนว่าอารมณ์ดีหรือเปล่า ไม่น่าจะดีนะ แผ่แม่เบี้ยแล้วนะ <laughs> ก็ตอนนี้เขาแผ่แม่เบี้ยขู่ผมอยู่นะครับ ก็เนี่ยครับ ตอนกลางวันนะครับ ถ้าอากาศร้อนๆเนี่ย เขาก็จะลงไปแช่น้ำแบบนี้นะครับ ก็เข้าใจเพราะว่าที่บ้านผมค่อนข้างร้อนมาก ดูแผ่แม่เบี้ยละ สวยนะครับ ก็งูเห่าสีนวลนะครับ ก็เป็นงูเห่าอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่หลายๆคนนะครับ นิยมเอามาเลี้ยงกันนะครับ เพราะว่าเขาก็มีสีสันที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ เนื่องจากสีที่แบบว่าขาวๆ บางตัวจะออกโทนไปด้านส้มๆเลยนะครับ เป็นสีที่สวยงามมากนะครับ จึงเป็นเหตุผลนะครับ ที่ทำให้หลายๆคนอยากเลี้ยงกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามนะครับ เอาเขาออกมาข้างนอก ดูดิว่าเขาจะออกมาข้างนอกไหม ดูแผ่แม่เบี้ยไม่เบาเลย ไม่หยุดเลย ไม่ผ่อนแรงเลย ดู ก็เห็นไหมว่าจะไม่มีตัวโอนะครับ อย่างที่ผมได้ให้ดูงูเห่าไทยเบื้องต้นในตอนแรกไปนะครับ ก็งูเห่าสีนวลจะเป็นสีเดียวกันทั้งตัวเลยนะครับ จะมีส่วนหัวหน่อยที่แบบว่าจะออกคล้ำๆนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็คือสวยงามนะครับ เดี๋ยวเอาออกมาจากถ้วยกัน ไปขันน้ำก่อน ก็สำหรับงูเห่านะครับ ก็เป็นสัตว์ที่สามารถเลี้ยงได้นะครับ ไม่ติดพรบนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงนะครับ ผมก็แนะนำนะครับว่า อ่า ควรที่จะไม่มีความประมาทเลยนะครับ ห้ามประมาทแม้แต่นิดเดียวนะครับ เพราะว่าเขาฉกกัดเราได้ทุกเมื่อ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเขามีพิษต่อระบบประสาทที่รุนแรงนะครับ อันนี้เป็นลักษณะการแผ่แม่เบี้ยคูของเขานะครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่งูเห่าสีนวลไม่สามารถที่จะพ่นพิษได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ใช่งูเห่าพ่นพิษ เออ คือถ้าเป็นงูเห่าพ่นพิษนะ ผมจะไม่เข้าใกล้แบบประมาณนี้เลย คือผมจะมีอุปกรณ์ safety ในการป้องกันดวงตานะครับ แต่นี่เขาพ่นพิษไม่ได้ ผมก็เลยไม่ค่อยกังวลมากนะครับ โอ้โห แผ่แม่เบี้ยใหญ่เลย โอ้โห โอ้โห ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากรู้จักงูเห่าพ่นพิษนะครับ ก็กลับไปดูได้นะครับ ผมทำไว้เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ สำหรับงูเห่าด่างพ่นพิษ ก็จะแตกต่างกันนะครับ แต่ก็มีความสวยงามเหมือนกันนะครับ ก็ตัวนั้นผมก็ยังเลี้ยงไว้อยู่นะครับ สำหรับงูเห่าด่างพ่นพิษ อันนี้ก็ซื้อมาเพิ่มนะครับ อยากเลี้ยงงูเห่าสีนวลตัวใหญ่ๆมานานแล้ว ตอนนี้ก็อยากเอาออกมาเล่นข้างนอกเหมือนกันนะครับ แต่ก็แอบกังวลนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามีมือเดียวตอนนี้ อีกมือหนึ่งถ่ายวิดีโออยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะพยายามเอาเขาออกมาข้างนอกนะครับ ดูเลยยังขู่อยู่เลย มันน่าออกมาไหมเนี่ย คือตัวเขาหนักมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเอาออกได้ไหม อ้าว ไม่ต้องเอาออกซะแล้ว เออ ออกเองว่ะ ดีเว้ย ออกมาเองเฉย เออ ดี ออกมา ออกมา ก็ไม่ได้ขู่อะไรขนาดนั้นนะครับ คือเมื่อกี้นี้เขาจนมุมนะครับ เขาเลยขู่ อารมณ์ตอนนี้เหมือนเขาพยายามที่จะหนีมากกว่านะครับ ที่จะต่อสู้นะครับ เพราะว่าเขาจะสู้แบบนั้นก็เพื่อแบบว่าเราไปรบกวนเขาหรือว่าเขาจนมุมจริงๆนะครับ คือเขาเอาแรงแล้วก็พิษของเขาเนี่ยไปใช้ในการล่าเหยื่อในการดำรงชีวิตดีกว่านะครับ คือถ้าเจอคนส่วนใหญ่แล้วเขาเลือกที่จะหนีมากกว่านะครับ ยกเว้นเราแบบเดินไปเหยียบหางอะไรเงี้ยมันก็ต้องสู้ป่ะเข้าใจป่ะ อืม นี่มีการแผ่แม่เบี้ยโชว์นะครับ ก็สวยดีนะครับ เวลางูเห่าแผ่แม่เบี้ยผมชอบมาก ผมว่าจะลองหาตัวผู้นะครับ มาผสมพันธุ์กับตัวนี้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ เผื่อจะแบบ จะมีลูกๆออกมาให้เห็นนะครับ ผมก็คิดว่าไม่น่าจะเพาะได้ง่ายๆเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูรอติดตามนะครับ ว่าจะสามารถหาตัวผู้ได้หรือเปล่า แล้วก็จะสามารถที่จะ ผสมได้หรือเปล่านะครับ ก็สำหรับงูเห่าสีนวลนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะลองเลี้ยงครับ ก็ลองไปหาดูได้นะครับ ราคาสำหรับตัวลูกๆนะครับ ก็ไม่แรงมากนะครับ ประมาณ หนึ่งพัน ต้นๆนะครับ แต่ก่อนจะเลี้ยงนะครับ ก็ศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำตัวน้องงูมาเลี้ยงนะครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวงูเห่าสุพรรณนะครับหรือว่างูเห่าสีนวลนะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel ผมด้วยนะครับสำหรับใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับต่อเพื่อนๆของคุณนะครับก็ช่วยกันแชร์ออกไปนะครับให้เพื่อนๆของคุณได้รับฟังได้รับทราบถึงข้อมูลของงูเห่าสุพรรณหรือว่างูเห่าสีนวลนะครับก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย